ไม่มีเลยเหรอพี่
ไม่มีค่ะเป็นศูนย์ค่ะ
แล้วบ้านก็อยู่ทั้งสองหลังใหญ่โตแล้วทำไงอะพี่เป็กกี้
ไม่ปล่อยให้วัชพืชมันกินไป <laughs>
ฮะ
ยังเป็นประเด็นช็อกนะคะที่ยังคงค้างคาใจเหล่าแฟนๆที่ติดตามไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับเป็กกี้ศรีธัญญานะคะหลังเจ้าตัวเนี่ยประกาศยุติความสัมพันธ์กับฐากูร ตะเภาพงษ์สามีเด็กจบรัก11ปีพร้อมทั้งบอกว่าฐากูรเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเองแล้วขณะที่อดีตสามีนะคะก็ได้โพสต์ข้อความในลักษณะเดียวกันกับเป็กกี้ค่ะพร้อมบอกเช่นกันว่าเป็กกี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเองอีกแล้วเช่นกันแต่ยังคงใส่แฮชแท็กเศร้านะคะที่ว่าแฮชแท็กขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแฮชแท็กขอโทษที่ปีนี้เราไม่ได้เขาดาวด้วยกันแฮชแท็กยังรักเหมือนเดิมค่ะ จากประเด็นนี้นะคะล่าสุดค่ะเป็กกี้ศรีธัญญานะคะได้ออกมาเปิดใจตอบคำถามในตอนหนึ่งขณะที่ไปทำหน้าที่พิธีกรในรายการทัวร์มาลงทางโมโนค่ะซึ่งนิกกี้ณฉัตรนะคะเพื่อนพิธีกรได้ขอถามเป็กกี้ว่าคนเชียร์กันเยอะรวมทั้งตัวเองก็เชียร์อยากให้ทั้งเป็กกี้และก็ฐากูรกลับมาเป็นสามีภรรยากันเหมือนเดิมมีโอกาสไหมนะคะซึ่งเป็กกี้ค่ะก็ได้ตอบสั้นๆว่าคิดว่าไม่น่าจะมีโอกาสแล้วนิกกี้ก็บอกว่าไม่มีเลยเหรอเป็กกี้ค่ะก็บอกว่าไม่มีเลยเป็นศูนย์ ซึ่งนิกกี้นะคะก็ยังถามอีกว่าอยากรู้ทำไมผู้หญิงเขาแน่วแน่จังเลยผมถามแทนผู้ชายนิดนึงผู้หญิงเวลาเขาจะไปทำไมเขาแน่วแน่ผมถามมุมผู้ชายเวลาจะไปไม่แน่วแน่เหมือนผู้หญิงด้านพจน์อานนท์นะคะพิธีกรอีกหนึ่งคนค่ะก็ได้ช่วยบอกว่าผู้ชายจะสองจิตสองใจคิดว่าผู้หญิงรักอยู่เวลาไปทำอะไรผิดจะไม่ค่อยนึกถึงหัวอกผู้หญิงพอทำไปแล้วเพิ่งมานึกได้ผู้หญิงเขาเด็ดเดี่ยวเลิกแล้วเลิกเลย ก่อนที่นิกกี้นะคะจะถามว่าแสดงว่ามันแรงเลยเหรอพี่ซึ่งเป็กกี้นะคะได้บอกว่าบอกผู้หญิงส่วนใหญ่ทั่วไปนะพอเขาคิดว่ามันไปด้วยกันไม่ได้แล้วเขาถึงได้พูดเขาถึงออกมาว่าเขาไม่โอเคในเมื่อเขาตัดสินใจแล้วเขาจะไม่ย้อนกลับคืนไปแล้วพี่เองก็เป็นหนึ่งในนั้นนิกกี้นะคะก็ถามอีกว่าเรื่องนี้ตัดสินใจนานไหมเป็กกี้ยอมรับว่านานพจน์อานนท์นะคะก็เผยว่าผู้หญิงเขาจะทนจนถึงที่สุดด้านเป็กกี้ก็บอกว่า ส่วนพอถามว่าบ้านก็อยู่ตั้งสองหลังทำยังไงนะคะเป็กกี้ค่ะก็ตอบตลกว่าปล่อยให้วัชพืชเนี่ยกินไปด้านนิกกี้นะคะก็ได้ถามขยี้ต่อว่าคิดถึงเขาไหมเป็กกี้ตอบว่ามันสักระยะหนึ่งแล้วผ่านมาสักระยะแล้วก็มีงานทำใครกลัวเป็กเหงาเศร้าฝากจ้างงานเป็กด้วย ก่อนที่พจน์อานนท์นะคะจะแซวเป็กกี้ไม่คืนดีแล้วนิกกี้ทางนู้นหมายถึงว่าก้อยอรัชพรนะคะคืนดีไหมนิกกี้ก็ตอบว่าผมไม่รู้เป็กกี้ค่ะก็บอกว่าแต่เราอยากคืนดีกับเขาแล้วเขาอยากคืนดีกับเราไหมด้านนิกกี้นะคะก็บอกว่าผมไม่รู้เป็กกี้นะคะยังสอนด้วยว่าเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งเวลาคบกันไปแล้วอย่าคิดว่าหันมาเมื่อไหร่ก็เจอพจน์ก็เสริมนะคะบอกว่า อย่าคิดว่าเขาเป็นของตาย ด้านเป็กกี้นะคะก็บอกว่าถูกต้อง ยกตัวอย่างคนอื่นนะ เวลาจะทำอะไรอย่าคิดว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยจะให้อภัยได้เหมือนเดิม นิกกี้ก็บอกว่าแต่เรื่องพี่ก็ไม่บอกว่าเลิกกันเพราะว่าอะไร เป็กกี้ก็บอกว่าก็ตามที่โพสต์นั่นแหละค่ะ เลิกกันแบบผู้ดีผู้ดีจริงๆ ความดีก็มี เรื่องราวที่มันจบก็ปล่อยให้มันจบ ขอบคุณกำลังใจขอบคุณที่เข้าใจคู่เราทั้งสองคน ในขณะที่ต้นหอมศกุนตลานะคะก็ได้โพสต์คลิปคู่กับเป็กกี้ค่ะ พร้อมข้อความที่จะอยู่ support ตลอดไปนะคะ แต่งานนี้เป็กกี้ช็อต feel กับทำเอาฮาค่ะ โดยต้นหอมนะคะได้โพสต์ว่าเวลานี้มันเป็นหน้าที่ของเพื่อนที่ดีแหละ ที่กำลังจะตะโกนบอกทุกคนว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พร้อม support กับเสมอนะเฟ้ย เมื่อวานคืออดีตวันนี้คือปัจจุบันพรุ่งนี้คืออนาคต แล้วก็แท็กไปหาเป็กกี้นะคะ แล้วก็บอกอีกว่าคนส่วนใหญ่เวลาถามหอมตอนจะเลิกกับแฟนเขามักจะถามว่า ต่อให้คบกันมานานแค่ไหนเวลาคนเราเลิกกัน อดีตมีความหมายไหมคำตอบคือไม่มีค่ะ เพราะถ้ามันมีความหมายมันจะไม่เลิกกันนะคะ #MoveOn ค่ะ แด่ทุกคู่ที่เดินมาสุดทางแล้วจริงๆ งานนี้นะคะเป็กกี้ค่ะก็ได้ตอบกลับไปว่า แต่การตัดคลิปของเธอออกมาเหมือนเราเนี่ยเสียชีวิตเลยนะ แล้วก็หัวเราะออกมานะคะ ก็เอาเป็นว่าสาวเป็กกี้นะคะก็พูดเด็ดขาดว่าโอกาสคืนดีเนี่ยเป็นศูนย์นะคะ แฟนๆก็หมดลุ้น return ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะส่งกำลังใจให้เธอกับผลงานต่างๆ ที่จะออกมาดีกว่าค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ